อย่าไปหวังยอดวิวอะไรเยอะแยะนะครับทำทำมึงจะทำอะไรมึงจะพูดอะไร
ทำเพื่อความสุขของเราอ่ะ อืม
อื้อหือพูดดีว่ะนายรางวัล
เดี๋ยว
หนึ่งสองสามสวัสดีครับอยู่กับเอาพร้อมกัน
สวัสดีค่ะเอ้ย
สวัสดีครับอยู่กับ
สวัสดีค่ะพบกัน
<laughs> ช่างมัน
อ่ะ เดี๋ยว
อยู่กับรุ่งอีกแล้วนะครับผมก็วันนี้นะครับเป็นข่าวดีของช่องเรามากๆเลยนะครับที่เราทำ YouTube มาเข้าเดือนที่
แปดเก้า
แปดนะวันที่เก้าเออเดือนที่เก้าตอนนี้ คิดอะไรตังเนาะตอนนี้นะครับจดหมายพินนะครับผม ผมได้เรียบร้อยแล้วนะครับในเมื่อเช้าช่วงสายๆวันนี้นะครับผมก็วันนี้เป็นวันที่ อะไรวะ
ยี่สิบหก
วันนี้มันเป็นวันที่ยี่สิบหกเดือนที่สิบเอ็ด สองห้าหกสามนะครับ ซึ่งผมเนี่ย ขอพินผ่านกฎแล้วก็ขอพินพินนี้นะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบตุลาคมนะครับนับเวลารอก็ประมาณ หนึ่งเดือนหกวันนะครับผมที่ผมรอพินรอพินฉบับนี้นะครับเป็นจดหมาย ที่สำคัญนะครับเป็นจดหมายที่สำคัญมากๆสำหรับยูทูบเบอร์มือใหม่นะครับหรือว่ายูทูบช่วยหรือว่ายูทูบเบอร์ทุกคนนะครับที่จะได้รับรายได้จาก YouTube นะครับก็วันนี้ผม โคตรดีใจอ่ะผมเล่าให้ฟังก่อนนะครับวันนี้ก็คลิปนี้ก็อาจจะมาเล่าฟังสนุกๆนะครับก็โคตรดีใจผมเข้าน้ำอยู่ในที่ทำงานนะครับพี่ผมเนี่ยเออ เรียกผมผมก็นึกว่าเท่าแก่มาปกติชอบหลบเท่าแก่หลบเท่าแก่รับเล่นเกมในห้องน้ำอะไรวะเนี่ย <laughs> นะครับผมนึกว่าเท่าแก่มาผมเลยปิดไฟเลยสักพักเห็นพี่ผมถือมาผมกระโดดเลย เอาจริงกูโดดจริงๆนะครับนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเก็บไว้อย่างดีเลยนะครับถึงแม้ว่าถึงแม้ว่า ผมจะยืนยันมันไปแล้วนะครับผมจะติดไว้เป็นที่ระลึกนะครับสำหรับการทำ YouTube ของผมการเดินทางสู่ หกพัน Subscribe เออกูไม่ให้แฟนผมพูดเลยว่า <laughs> ดีใจไหมหมัน
ไม่
ดีใจไหม
ดีใจ
อะไรดีดีใจไหม
ดีใจ
นะ ขอบคุณคนดูเลยผมขอบคุณสักสองคำอ่ะ
ก็ขอบคุณ
สองคำพอหยอกหยอกหยอกห้ามพูด
โอ้ยก็ขอบคุณมันสามแล้ว
<laughs> โอเคอ่ะ
ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ช่วยกัน ติดตามช่วยกันไลค์ช่วยกันกดแชร์
ใช่ครับ
ให้เรามี ทุกวันนี้ได้ก็เพราะทุกคนขอบคุณจริงค่ะ
ตอนนี้เสียจะได้มานะครับแบบโคตรภูมิใจอ่ะทำได้ตัวเองอะไร ทุกอย่างอ่ะนะครับกับแฟนผมสองคนด้วยนะครับผมมาของแก้ตัว นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะมาเล่านะครับทำไงถึงจะได้พิน YouTube นะครับผมจะมานั่งคุยกับทุกคนในวันนี้นะครับทำไงถึงจะได้นะครับก็ก่อนอื่นเลย ขออภัยเสียงรบกวนนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ คืออย่างนี้นะครับก่อนที่เราจะมาได้เปิดสร้างรายได้เนี่ยเราต้องมีผู้ติดตามครบ
หนึ่ง
หนึ่งพัน
พัน
คนแล้วก็ สี่พัน ชั่วโมงนะครับเราต้องมีผู้ติดตามทั้งสองอย่างนี้ถึงเราจะผ่านรายได้นะครับ แล้วพอทีนี้ผ่านรายได้ปั๊บต้องทำเงินได้ถึงสิบดอลลาร์สหรัฐอเมริกายุโรปปกเสียนะฮะ <laughs> พอเราถึงสิบดอลลาร์เนี่ย มันก็จะให้กรอกที่อยู่ เพื่อส่งพินตัวนี้มา เพื่อที่จะส่งพินตัวนี้มาให้เราที่บ้านถึงบ้านเลยนะครับ
อยากได้ไหม
ก็ให้มันได้โทรศัพท์ใหม่นะครับทุยเคิมเออเคิม ได้พินแล้วปุ๊บเราก็จะดีใจอย่างนี้อย่างที่คนเห็นนะครับเนี่ยเราก็ดีใจเงี้ย
เก่งมากเลยเก่งมากเลยเก่งมากมากเลย
มากเน่า พอได้ตัวนี้มาปุ๊บเราก็กรอกที่อยู่ไปเนี่ยภายในจะเป็นแบบนี้นะครับขอปิดขอปิดตัวเลขไว้นะครับนี่ครับตัวเลขพินมันก็จะให้มาอย่างนี้นะครับ ด้านในก็เป็นแบบนี้เลยนะครับหน้าซองก็เป็นแบบนี้แบบเท่ๆเลยอ่ะเออ
อืม
ทุกคนจากมาเลเซียนะครับได้พินมาแล้วนะครับจะได้เงินเลยไหมยังนะครับผมก็เพราะว่าต้องทำเงินให้ถึงหนึ่งร้อยดอลลาร์อยู่นะครับตอนนี้ผมก็ใกล้ถึงละนะครับผมไม่บอกจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับก็สำหรับ ช่องไหนที่หนึ่งร้อยดอลลาร์แล้วพินมาทีหลังก็สามารถยืนยันแล้วก็รอเงินเข้าได้เลยนะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จใน ในในใน YouTube ของผมและในโลกออนไลน์นะฮะ ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับประสบการณ์ของผมนะครับการทำ YouTube นะ ตลอด ตั้งแต่ต้นปีอะ ตั้งแต่มกรานะครับผม
มกราเลย
เริ่มทำช่องเนี่ย ทำแล้วก็ลบคลิปแล้วก็มาเพิ่งลงเนี่ย นะครับเป็นเวลา เกือบปีละทุกคนผมเพิ่งได้พินนะครับ นั่นแหละครับ ก็ตะเกียกตะกายทำคลิปมาเรื่อยๆนะครับผมทำแบบไม่มีหยุดนะครับ ใครที่ติดตามผมจะสังเกตเห็นผมมีช่วงหนึ่งแบบ ลงคลิปโคตรโหดอ่ะ วันหนึ่งทุกวันเนาะ ลงลงทุกวันน่ะทุกคนแบบผมลงคลิปแบบโหดมากบางวันลงสองคลิปมาเช้าเย็นน่ะเอาคิดดูอ่ะ นะครับ
ตอนนั้นไม่ทำงาน
นะครับผมว่างนะครับตอนนั้นนะครับแล้วก็คิดจะจริงจังอะไรกับสักอย่างนะครับ อยากให้ทุกคนที่กำลังทำอยู่นะ กำลังทำ YouTube อยู่นะครับก็ให้ทุกคน
ตั้งใจอย่าท้อ
ครับ
แบบ
อย่าท้อครับท้อมีให้ลิงถือ
นั่นมันท้อ
อ่านั่นมันลูกท่อ
ก็แบบอืมนั่นแหละ
อืม พูดพูด
ต้องให้กำลังใจตัวเอง
นะครับ
อย่าดูถูกตัวเอง
ครับผม
ทำไม่ได้ก็แบบ ก็แบบให้กำลังใจตัวเองแบบปลอบตัวเองเยอะๆ
ครับ
อยู่กับสิ่งที่มันไงมันก็คือสิ่งที่เองรัก
อยู่กับความเป็นจริงนะครับ
ยังไงมันก็สำเร็จอยู่แล้วแหละถ้าเราตั้งใจ
ทำ ทำไปอย่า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 ไปหวังยอดวิวอะไรเยอะแยะนะครับทำ
เฮีย
ทำ มึงจะทำไมมึงจะพูดอะไร
ทำเพื่อความสุขของเราอ่ะอืม
อื้อหือพูดดีว่าได้รางวัล
เดี๋ยว
ทำไปครับสำหรับคนที่ยังไม่ผ่านรายได้หรือว่าผ่านแล้วหรือว่า อะไรแล้วนะครับผม สู้ต่อไปครับ ทุกคนก็ผมจะไม่พูดอะไรมากนะครับ รายละเอียดการสอนลงอะไรนะครับผมไม่ขอสอนนะผมเพราะว่า YouTube ก็ทำหลายช่องแล้วนะครับสอนสอนสอนยืนยันอะไรมาเนี้ย นะ สอนยืนยันบัญชีสอน หารายได้กดสร้างรายได้อะไรเงี้ยเผื่อใครยังไม่รู้ไปหา search ดูตามช่อง YouTube ที่เขาสอนไว้นะครับพิมพ์ไปไงก็เจอหลายช่องเลยเขาทำละเอียดมากนะครับ ก็ผมจะมาเล่าให้ฟังว่า เรื่องแค่นี้แหละ ได้มายังไงนะครับ นานไหมกว่าจะได้นะครับก็หนึ่งเดือน กับอีกหกวันนะครับ รอแบบใจจดใจจ่อมาก <laughs> นะครับก็คลิปนี้ อยากจะฝากถึงทุกคนจริงๆแล้วท้ายคลิปอยากจะฝากถึงทุกคนนะครับที่กำลังลงมือทำ ทำไปเลยครับ
เพื่อคนที่คุณรัก
แต่ยุงเกลียดแฮ่ไม่ใช่ ไม่ใช่ยาค้าขายยากันยุงเหี้ยนะครับผมทำไปเลยครับทำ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 เช่นตอนนี้ผมก็ยังทำอยู่นะครับผมอย่าไปซีเรียสว่าไม่มีอุปกรณ์นะครับเพียงเพียงแค่มีโทรศัพท์หนึ่งเครื่องนะครับคุณสามารถถ่ายทุกอย่างได้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปโป๊ลงพรนะครับ
แปะนะ
ไม่ใช่ <laughs> ก็นั่นแหละ ครับผมถ้าเรามีงบเรามีอะไรก็ค่อยลงทุนซื้ออุปกรณ์สักนิดหนึ่งนะครับเพื่อคุณภาพของคลิปนะสำหรับวันนี้ ผมก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน นะครับ
รายงานข่าวแค่นี้
รายงานข่าวแค่นี้
แฮ่ไม่ใช่
หูเครื่องดัง นะครับผมก็ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่ตอนนี้ หกพัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ subscribe นะครับขอบคุณทุกคนมากๆครับผมแล้วก็ สำหรับใครอยากทักมาพูดคุยกับผมนะครับ Facebook ส่วนตัวผมเลยนะครับนี่เลยครับผม
เอาขาหมอนด้วย
ไม่ต้องนะมันไม่ต้องทักหามันนะครับผมก็ฝากติดตาม Facebook ของผมนะครับแฟนเพจนะฮะ นั่นแหละครับเท่านี้แหละครับ ก็
ไปแหละลาท่านผู้ชม
ไป เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า เจอกันแน่นอนครับคลิปแกล้งคลิป vlog คลิปเที่ยวคลิปคลิปไร้สาระคลิปสนุกสนุกนะครับผมจะทำให้ทุกคนออกผมจะทำมาในรูปแบบ ผมจะทำมาออกมาทุกรูปแบบเออพูดถูกแล้วทีกูนะครับไป ต้องเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าไปแล้วไปแล้วครับ
บ๊ายบาย
ไปจริงๆ <laughs> ไปจริงครับไปเฮ้ย